สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ วันนี้แอดมินนะครับผมสิพาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางโชคลาภนะครับ กับพระอาจารย์อำเภอดอนจานนะครับ ซึ่งแนวทางนี้ แอดมินก็จะได้นำมาให้พี่น้องได้รับชมเป็น งวดแรกนะครับ เป็นงวดแรกเป็นครั้งแรกนะครับ ตัวเลขเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้มาจาก ความฝันแน่ และก็ได้จาก แม่ตะเคียนแน่นะครับ เป็นตัวเลขของเพิ่น หรือสิมาจากการคำนวณนะครับ เพิ่นมีตัวเลขเพิ่นให้พี่น้อง ไทบ้านโชคดีมาตลอดนะครับ วันนี้แอดมินก็สิพาพี่น้องนะครับ ผมมาตามตัวเลขนำเพิ่นเพื่อนำไปเป็นแนวทางโชคลาภนะครับเนาะตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นกำลังนั่งคำนวณนั่งเขียนอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ้งนำเพิ่นสอบถามเพิ่นนะครับว่า จะได้ตัวใดนะครับงวดนี้ครับ
แนวทาง
ครับ
ลืมมื้อวานนี่ไปในเมียงก็ลืมอัน สออันนี้ล่ะ โยมเอาให้ เอาเพิ่นห้ามบ่ให้ออกก็ออกคือเก่านั่นล่ะ ในความคิด อาตมา นั่งมึงก็ได้
อันนี้เป็นเลขเจ้าแม่เพิ่นบ่ครับ
เลขเจ้าแม่เจ้าที่อยู่นี่ล่ะ
โอ้เลขภูมิเจ้าที่นะครับ
แม่น คือ
เพิ่นเข้าฝันบ่ครับหรือเพิ่นมาแบบใดครับ
เพิ่นฝันนั่นล่ะเพิ่นก็ว่าเลขมันก็สิไล่เรียงกันเรื่อยๆเลขตัวเก่าแน่ตัวใหม่แน่ผสมกัน
ครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาผ่านมาบ่ครับ
แม่น
อ๋อเป็นข้อมูลที่ผ่านมาที่เคยได้มา
เข้ามาอยู่สามงวดต่อกัน
เข้ามาแล้วสามงวดต่อกันสามหางหมดบ่ครับ
แม่นสามหาง
โอ้ยอันสามโต
สามตัว
นะครับสามโตเข้ามาสามงวด
สามตัว บาดนี้มันมีอยู่8ชุด เริ่มเขียนชุดเสียนี่เอาเขียน
มาแปดชุด
8ชุด นี่
นะครับ ที่ ทั้งหมดอยู่นี่นะครับ
8ชุด
แปดชุดนี่เป็นเลขบนนะครับ เป็นสามโตสามหาง
อันนี้เป็นเลขล่าง
เป็นสามโตสามหาง อาจสิบ่ชัดเจนนะครับ อาจสิบ่ชัดเจนปานใดเพราะว่าเพิ่นใส่ปากกา หมึกน้อยนะครับ
งวดบางหันก็14ตรงเป๊ะได้มัน
ว่ามันหันบ่ครับ
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่จะเน้นเนี่ย
ได้อยู่
เน้นเพิ่นมาทำสะอาดนี่
ผมบ่ได้นำ
อ๋อเน้นน้อยเพิ่นได้บ่ครับ
แม่นพระอาจารย์ก็เลยซื้อน้ำเน้นเพิ่น เพราะว่างวดแรกอาจารย์ได้มา3 งวดนี่
อ๋อสามงวดข้างบนนี่
นี่อาจารย์ได้มาเขามา3 งวดวันนี้
ครับ
งวดว่างหันก็เนียนเพิ่นก็มาเฮ็ด มาทำสะอาดเพิ่นก็เลยมาจุดธูปขอก็เลยได้146 เพิ่นก็เลยโทรบอกแม่เพิ่นซื้อ
ครับ อาจสิบ่ชัดเจนเดี๋ยวแอดมินสิจดใหม่นะครับสิจดใหม่นะครับเด้อ
เออ
นะครับแอดมินก็จดออกมาจาก สมุดของพระอาจารย์เพิ่นแล้วนะครับ จดมาไว้ที่สมุดของเฮงรุ่งเรืองนะครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อบัดที่นี้นะครับ เลขนี้เป็นเลขเจ้าแม่ตะเคียนทองอุไรนะครับ จาก ที่พักสงฆ์ป่าซ่านะครับ ที่พักสงฆ์ป่าช้านะครับสถานที่นะครับ อยู่ทางอำเภอดอนจันนะครับเด้อ นะครับ ตัวเลขที่วงกลมไว้นะครับตัวเลข3ตัวงวดนี้เพิ่นให้ทั้งหมด7ชุดนะครับ มีอยู่7ชุด169 176 367 488 688 486 557นะครับ ทั้งหมด7ชุด7ชุดนี่เพิ่นเน้นให้นะครับ ตัวเน้นก็คือ169นะครับ แล้วก็176แล้วก็486 3คู่นะครับที่เน้นนะครับ เน้นๆนะครับส่วนข้างล่างนะครับข้างล่างมี2ชุด2คู่นะครับ42กับ54นะครับ42กับ54สถิติของเพิ่นนะครับเพิ่นเข้า3โตมา3งวด นะครับแอดมินก็เลยได้เดินทางมา เพื่อว่าสิมานำเอาแนวทางโชคลาภให้พี่น้องได้รับชมนะครับ นี่คือสถิติของเพิ่นนะครับ789ก็เข้า3โตนะครับ805ก็เข้า3โตเข้า3โตนะครับงวดนี้เพิ่นก็เลยให้มา ตามนี้นะครับ พี่น้องก็แคปหน้าจอเอาไว้ถ้าเบิ่งนะครับเด้อแคปหน้าจอเอาไว้ถ้าเบิ่งสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับรับชมทั้งช่องเฮาช่องเฮงรุ่งเรือง59 Channel นะครับ
โยมไปเอาของมาให้โยม
พี่น้องเข้ามาติดตามรับชมทางช่อง
ใส่
YouTube เด้อครับเด้อ อย่าไปติดตามทางเพจ Facebook มีแต่แอบอ้างมีแต่ เลียนแบบทั้งหมดนะครับแอบอ้าง เพจ Facebook นะครับสิบ่แม่นของแท้นะครับ คันพี่น้องอยากได้ตัวเลขของแท้ตัวเลขของจริงที่เข้าทุกงวดต้องมาติดตามทางช่อง YouTube ของเฮงรุ่งเรือง59 Channel นะครับหรือว่าจะเป็นบ้านนาทีวี
ยังไปในห้องโยมโยม
ข่าวไทบ้าน
มันมีบาตร
นะครับ นี่ก็คือ
ขนมเอาขึ้นมาพี่
แนวทางโชคลาภนะครับพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง
การที่ให้เพิ่นนำ
นะครับเอาไปพิจารณาเบิ่งแล้วก็
ถือมาหมด ถือบ้าน
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์ออกมีสิทธิ์หลุดนะครับ
หอยอยู่หั่นล่ะหอยอยู่ด้ามเกียงนั่นล่ะ
เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดมาตัวใดนะครับเฮาก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ให้เบิ่งเป็นแนวทาง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาของแต่ละท่านแต่ละคนดวงคนเราไม่เท่ากันแต่ละวันก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับ มีขึ้นมีลงนะครับเฮาก็อาศัยดวงอาศัยบุญของพระอาจารย์เพิ่นหาเทีย ดวงเพิ่นหรือว่าบุญของเพิ่นที่เพิ่นได้สั่งสมไว้ หอบอุ้มเฮาไปนำนะครับเฮ็ดให้เฮาโชคดีในงวดนี้ก็เป็นได้บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดมาตัวใดเลขทุกตัวมีสิทธิ์ออกนะครับเลขทุกตัวมีสิทธิ์ไม่ออก เป็นไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอสาธุบุญนะครับให้พี่น้องโชคดีนะครับ หาเทียบพี่น้องโชคดีเราก็จังค่อยสิ แอดมินก็สิพามาทำบุญนะครับ มาทำบุญกับทางสำนักเพิ่น ทุกสิ่งทุกอย่างคันเฮาบ่สร้างคำว่าบุญไว้ ก็สิเฮ็ดให้เฮาบ่ค่อยโชคดีนะครับ เพราะฉะนั้นสร้างบุญไว้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าแอดมินก็เชื่อว่าในช่องของเฮานี่มีแต่คนดีมีน้ำใจนะครับเป็นสายบุญทุกท่านนะครับถืกหน่อยถืกหลายเพิ่นก็บ่ได้ว่ากันขนาดผู้ถือ5 บาทเพิ่นก็ยังทำบุญเป็นร้อยนะครับ อันนี้ก็ขอสาธุบุญให้พี่น้องมีโชคมีชัย ไปกับแนวทางของที่พักสงฆ์ป่าช้านะครับ ที่พักสงฆ์ป่าช้าอำเภอดอนจันนะครับ
ที่ตำบลเชียงเคียนี่แหละ
ตำบลเชียงเครือนะครับพระอาจารย์เพิ่นว่าอยู่ตำบลเชียงเครือคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยครับเด้อคลิปนี้เป็นคลิปแรกแอดมินก็เดินทางมาตั้งแต่8 โมงเช้าหัวกะทิฮอดเพิ่นวัง4 โมงกว่านี่แหละทางบ่ไกลแต่ว่าหลงทางนะครับ นี่เป็นแนวทางนะครับเด้อเป็นแนวทาง ทางช่องของเราเป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอนะครับแนวทางโชคลาภ เพิ่นเห็นว่าเพิ่นโชคดีมาหลายงวดแล้วนะครับ3 งวดซ้อนนะครับเข้า3โตมา3 งวดซ้อนเพิ่นก็เลย
ก็ไม่ออกคนละโศกน้ำ
อยากให้พี่น้องมีโชคนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งทางช่องเฮา มาโดนแล้วนะครับ
จังพระอาจารย์นี่บ่โศกกับพระอาจารย์บ่มีเงินไปซื้อคือโยม
<laughs>
<laughs> พระก็ซื้อเลขบ่ได้เนาะซื้อได้แต่โยมได้แต่แนะนำโยมซื้อ
เอาหาเทียมมีโชค เพิ่นอยากเอาบุญมาปั่นเฮาเนาะครับเนาะ เอาให้พี่น้องโชคดีโชคหมานนะครับเด้อขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขอให้มีโชคมีชัยใน วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุญ กุศลต่างๆนะครับ ที่พี่น้องได้เฮ็ดหรือว่าทาง สำนักสงฆ์เพิ่นได้เฮ็ดไว้ ตุ่มหุ่มพี่น้องเด้อส่งให้พี่น้องมีโชคนำกันทุกท่านทุกคนขอให้ร่ำร่ำรวยๆให้ถูกหวยนำกันหมดสุผู้สุคนนะครับเด้อในงวดวันที่30 ธันวาคม 2565 นะครับ โชคโชคมันๆสาธุนะครับอาจารย์เด้อขอให้ลูกหลานมีโชคเด้อภูมิเจ้าทีก็ได้น้ำตุ่มน้ำหุ่มลูกหลานเด้อสาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับ
อภิวาทนาสีเลสนิจังวุฒาปจาอิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังเอาลำรวยทุกคนเด้ออายุวันนะสุขัง
สาธุ สาธุสา